แต่ก็โดยรวมก็โอเคนะครับนักกีฬาก็เล่นได้ดีนะครับ แล้วก็เราสามารถ เปลี่ยนนักกีฬาบางคนลงไปนะครับเขาก็เล่นไม่ตื่นนะครับไม่เกร็งนะก็เล่นได้แต่ก็ต้องยอมรับว่าทีมเขาสูงมากนะครับในเรื่องของบอลหัวเสาเราก็เล่นยากถ้าเกิดบอลเขาให้สูงแล้วเราบล็อกไม่ถึงนะครับก็คิดว่าตรงนี้เราก็ต้องพยายามสู้ต่อไปนะครับ
ก็ต้องยอมรับจริงๆ เพราะว่าอย่างพวกเราก็ได้สู้เต็มที่แล้ว แล้วก็พวกเขาก็ระดับโลกจริงๆ ต้องยอมรับทั้งเรื่องการตบเรื่องการบล็อกก็คือของเขาแน่นจริงๆ แล้วก็บวกกับข้อผิดพลาดที่เราเสียเองที่มันจะพอเป็นแต้มอ่ะเรากลับกลายเป็นแบบ ต่อบอลไม่ได้ตีแล้วก็เสียเองแบบนี้ค่ะมันก็เลยพลาดโอกาสตรงนี้
กับเกมบัลแกเรียพรุ่งนี้
กับบัลแกเรียก็คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะเป็นอีกเกมที่สนุกเพราะว่าพวกเราก็วันนี้ก็มีได้คุยกันว่า ก็เตรียมตัวที่จะเจอพรุ่งนี้กับบัลแกเรียก็ อย่างที่บอกไปน่าจะสนุกแต่ว่าพรุ่งนี้เราก็อย่างที่บอกไปว่าอยากจะได้ชัยชนะค่ะก็ยังไงฝากส่งแรงใจแรงเชียร์พวกเราด้วย